เคล็ดลับแม่บ้านขั้นเทพเรื่องในครัวที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน 1. ปอกมันไม่บาดมือ ใช้ตะเกียบเสียบลงน้ำมันก่อนปอกจะไม่ทำให้บาดมืออีกต่อไป 2. ล้างไส้หมูให้สะอาด สวมไส้หมูกับปากขวดพลาสติกกลับด้านล้างออกง่ายและสะดวก 3. จัดการบรอกโคลีต้มทั้งหัวคว่ำลงก่อนแล้วค่อยหั่นประหยัดเวลาไปมาก 4. ซุปหม้อไฟน้ำมันลอย ตักน้ำแข็งใส่ทัพพีวนลงในหม้อน้ำมันจะจับตัวออกมาทันที 5. เก็บมะเขือเทศให้นาน แปะเทปกาวที่ว่านมะเขือเทศ จะช่วยยืดอายุการเก็บรักษา 6. แกะกุ้งอย่างง่าย ใช้ส้อมสอดเข้าเปลือกกุ้งหมุนเบาๆกุ้งก็หลุดออกพร้อมเส้นดำ 7. เปลี่ยนข้าวเปียกกลายเป็นข้าวสวย วางขนมปังแผ่นบนหน้าต้มต่ออีก 2 นาทีน้ำส่วนเกินจะถูกดูดออก 8. ละลายเนื้อแช่แข็งด่วน โรยเกลือเล็กน้อยเติมน้ำส้มสายชูและน้ำอุ่นแค่ 3 นาทีเนื้อก็ละลายเหมือนสดใหม่ 9. แกะข้าวโพดเม็ดสวยๆ หักข้าวโพดครึ่งใช้กรรไกรเจาะตรงแกนแล้วหมุนจะได้เม็ดเต็มสวยทุกเม็ด 10 อุ่นหมั่นโถไม่เละ คว่ำด้านหลังแผ่นรองนึ่งลงในซึ้งหมั่นโถออกมาฟูแห้งไม่ชื้นเลอะ 11 กันน้ำเดือดล้นหม้อ แค่ใช้คลิปหนีบเล็กๆหนีบขอบหม้อไว้ก็ไม่ต้องกลัวน้ำล้น 12 ปั้นลูกชิ้นเนียนสวย ใช้ขวดพลาสติกช่วยกดเนื้อจะออกมาเป็นลูกเท่ากันสวยงาม 13 รากเห็ดเข็มทองปลูกต่อได้ แช่ด้วยกระดาษทิชชู่น้ำเบกกิ้งโซดา คลุมถุงดำไม่กี่วันก็มีเห็ดใหม่ให้เก็บ 14 กรองน้ำมันทอดดำ ผสมน้ำกับแป้งมันใส่ ลงทอดให้น้ำมันดูดจับสิ่งสกปรก จากนั้นกรองน้ำมันก็ใสเหมือนใหม่ 15 เอาเหงือกปลาออกง่ายๆ สอดตะเกียบเข้าปากปลาหมุน2รอบก้างและเครื่องในหลุดออกหมด 16 เคล็ดลับปอกกระเทียม หั่นขวางเล็กน้อยพลิกด้านแล้ว ใช้มีดตบเบาๆกระเทียมก็หลุดออกทันที 17 เก็บหมูสับแช่แข็งอย่างชาญฉลาด รีดแผ่ในถุงใหญ่ใช้พายกดแบ่งเป็นช่องเวลาจะใช้ก็แค่หักออกตามส่วนไม่ต้องละลายทั้งก้อน 18 เปลือกส้มกลายเป็นน้ำยาล้างจาน ซอยเปลือกส้มใส่โหลเติมเบกกิ้งโซดาและน้ำปิดฝาแช่เย็น1 สัปดาห์ได้เป็นน้ำยาล้างจานธรรมชาติสะอาดและถนอมมือ